ภัทร วรเชษฐ์กันเลยในช่วงปิดตลาดว่าแนวต้านที่คุณเอ็ดบอกเมื่อเช้านี้ก็ทะลุมาเลยนะสวัสดีค่ะคุณเอ็ดค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ สวัสดีแฟนรายการ Business Line Life ครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะคุณเอ็ดนะช่วงเมื่อสักครู่ทะลุแนวต้านเลยนะวันนี้อ่ะรอแนวต้านแนวสัปดาห์ของคุณเอ็ดอีกหรือเปล่าคะ
ครับ <laughs> ก็ถือว่าวันนี้ ตัวเซ็ตเองก็ฟื้นตัวนะครับ ฟื้นตัวก็รับภาพหลักแหละนะครับ หลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะเซ็ตทำไมขึ้น ก็ เรื่องตัวเฟด
อืม
dovish นั่นแหละ มีผลต่อสินทรัพย์เสี่ยงทั้งโลกนะครับ ตลาดที่เปิดกันก็บวกกันเป็นส่วนใหญ่ บ้านเราก็ที่เราคุยกันก็ สามจุดก็มาจากตัวเดลต้านะครับ อีกประมาณสักเจ็ดจุดก็เป็นหุ้นตัวอื่นไล่ตั้งแต่ ซี พี โอ นะครับ เค ที บี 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 แอล ที่เราคุยกันเมื่อเช้านะครับว่างบเขา ในเชิงโครงสร้างเนี่ย imply เป็นเชิงบวกนะครับ น่าจะมีแรงประคองกลับก็เร่งขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ เอ โอ ที ก็ ยังปรับตัวขึ้นอยู่นะครับ The Laggard นะกลุ่มประกัน The Laggard เริ่มมานะครับ ต
อืมั
ว Thai Life นะครับก็เริ่มไต่ระดับขึ้นมา Thai Life เนี่ยมันมีแนวต้าน downtrend line นะครับนิดนึงบริเวณ สิบสี่บาทห้าสิบ ถ้าเบรกตรงนั้นได้ก็ถือว่า มีแรงสู้ในส่วนตัวพวกหุ้น laggard นะ แล้วก็ ไอ ซี ที ก็จะเป็นตัว Advance นะครับที่ขยับขึ้น ส่วน Consumer Finance ก็ติดล้อนะครับก็เป็นตัวนำประคองขึ้นมานะครับโครงสร้างในรวมก็เป็นธีมพวก China Reopening ผสานกับ Domestic Play นี่แหละนะครับที่ประคองเซ็ตไทยขึ้น ในวันนี้นะครับโดยภาพรวมนะครับผม เอ่อพอถึงช่วงนี้เองเนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องดูก็ต้องลุ้นกันนิดหนึ่งนะครับ เซ็ตอุตส่าห์แกว่งขึ้นมาสวยๆแบบเนี้ยนะครับถ้าปิดได้สักหนึ่งหก แปดสี่ นะครับถือว่าดีนะครับหนึ่งหกแปดสี่ขึ้นไป ถือว่าดีนะครับสำหรับเซ็ตแต่ถ้าสวยมากๆก็ใกล้ๆหนึ่งหกเก้าศูนย์นะครับอืมแต่ถ้าระดับที่โอเคก็คือเหนือหนึ่งหกแปดศูนย์ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือภาพของตลาดช่วงช่วงที่เหลือครับพี่มอนครับ
ก็ เอ่อค่ะในส่วนที่เหลือนี้ในส่วนของหุ้นกลุ่ม
อืม
ตัวใหญ่ๆนะคะคุณเอสคือพวกแอดวงแอดวานนี่กำลังตั้งหลักหรือตั้งฐานแบบไหนไหมฮะ
อืม อืมก็เริ่มตั้งฐานนะครับคือหลายๆตัวดูสวยอย่างเช่นเมื่อกี้พูดถึง
อืม
ซี พี โอ ก็
ค่ะค่ะ
แอบโค้งๆสวยเนาะค้าปลีกตัวนำอย่าง ซี พี โอ เริ่มกลับมาก็เป็นอะไรที่ทุนเองก็น่าจะเริ่มแอบลุ้นอ่ะเพราะว่าโครงสร้าง earning ของตัวค้าปลีกโดยส่วนใหญ่ค่อนข้างดี ซี พี โอ เริ่มกลับตัวก็ถือว่าเป็น pattern ที่ดีนะครับเอ่อ Advance ในกลุ่ม ไอ ซี ที เนี่ยก็ตั้งลำนะนะครับแล้วก็ถ้าเบรกเนี่ยสองร้อยสี่ได้โหน่าจะวิ่งนะ Advance นะครับโซนนี้ก็เป็นโซนที่ยังคงซื้อกันได้อยู่นะครับสำหรับตัว Advance ก็ลองจับตาดู ส่วนพวกธีม Anti Commodity เมื่อเช้าคุยกัน เอส ซี จี พี Packaging ก็เริ่ม เริ่มมีแรงดึง position กลับขึ้นมานะครับเนี่ย support range ห้าสิบสี่จุดห้า นะครับแล้วก็บริเวณกรอบแนวต้านห้าสิบหกบาทก็เริ่มมีแรงซื้อสะสมเข้ามาครับผลการก็จะออกวันพรุ่งนี้นะครับตลาดก็ เริ่มมองเป็น bottom out กันนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ธีมนี้ก็จะมีปตท จี ซี นะครับปตท จีซี
จีซีใช่ใช่
เนี่ยก็พักเออครับพักในแนวโน้มขึ้นนะครับบริเวณห้าสิบบาทก็เริ่มเริ่มมีแรงเข้ามาหน่อยๆนะนะครับ ส่วนพวกโรงไฟฟ้าวันนี้ก็ยังออกค่ายังประคองตัวกันนะครับก็เป็นเป็นอะไรที่ผมคิดว่าโครงสร้างในรวมตลาดก็จะเวียนนะครับผลักดันกันนะครับสำหรับภาพรวม ก็เดี๋ยวตามลุ้นกันนะครับเอ่อเพียงหุ้น หุ้นเด่นของเดือน ไม่ได้พูดถึงนานเลยหุ้นเด่นของเดือนเอ่อมกราคมนะครับในภาพรวมผมคิดว่าก็ยังน่าจะใช้ได้นะครับอมตะเริ่มกลับตัวแล้วนะครับ
ค่ะสรุปรวม
เอ่อ ซี อาร์ ซี ก็เริ่มสร้างฐานนะครับ pattern แอบได้ลุ้นนะครับเช่นเดียวกับตัว จี พี เอส ซี นะครับเอ่อ Asian Property ก็นะครับเริ่มมีแรงเก็งกำไรพวกหุ้นปันผลเข้ามานะครับ เอส ซี จี พี Packaging นะครับ เอ เอ วี Value แปด ก็ยังคิดว่าช่วงปลายเดือนนี้นะครับหุ้นพวกนี้ยังมีโอกาสที่จะ outperform ตลาดนะก็ลองจับตาดูกันนะครับผม
ค่ะ เอ่
ครับผม
อ หุ้นเด่นเดือนมกรามีอมตะ ซี อาร์ ซี จี พี เอส ซี เอ พี ใช่ไหมฮะ
ครับพี่
เอส ซี จีพี บี
ครับ
บี เอส บี อีเอส
ครับ บี แปดใช่ใช่
ตัวนี้ก็มา B B B อีกตัวหนึ่ง B B
ไอ เค ใช่ไหม
ไอ เค ใช่ไหมอ่าอ่าใช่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 
อ่า บี วันนี้ บี บี เค สวยมากนะผมนั่งดูแล้วเพราะว่า
เออ
ลงไปพับเส้นเจ็ดสิบห้าวันนะครับแถวๆร้อย
เออ
ร้อยสิบแปด ร้อยสิบเก้านะครับแล้วก็ เอ่อ sideway ขึ้นมานะครับเกาะเส้นค่าเฉลี่ยนะครับทั้งห้าวันสิบวันยี่สิบวันแล้ววันนี้ก็ยิงเลย <laughs> คือยิงเลยคือเออเวลาเขาขยับเขาขยับค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะครับงั้นดูต้านถัดไปบริเวณร้อยสามสิบเจ็ดนะ
ปังเลย อืม
บี บี เค ถ้าผ่านตรงนั้นได้ก็
ค่ะ
ก็ได้ลุ้นนะครับอืมครับคือช่วงนี้ผมคิดว่าน่าจะเริ่ม
ก็ทำให้ หายเดิม
Digital Tech Consult น่าจะเริ่ม Preview Earning กันนะครับแล้วกระแสปีนี้เป็นกระแสของตัว เอ่อหลาย segment ของตัว Digital Tech ที่มันยังโตต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะอันแรกที่คนคิดถึงก็ Cyber Security นะครับอันนี้เป็นปีที่
อืม
ต้องเร่งปรับตัวกันนะครับทั้งหน่วยงานรัฐแล้วก็ ธุรกิจภาคเอกชนด้วยนะครับก็เป็นที่มาว่า ภาพของตัว Digital Tech Consult ก็ยังคงเติบโตได้นะครับก็ลองจับตาดูกันครับ
อืม
ค่อยๆดู
อ่าได้ค่ะก็เป็นหุ้นกลุ่มหนึ่งที่กำลังมาแรงนั่นเองนะฮะเรื่องราวของทางด้านแพลตฟอร์ม tech ส่วนหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการเงินและคุณเอสอะ ในตอนนี้ที่เคยพูดถึงติดล้อสวัสด์
ครับ
เอ็ม ที ซี อันนี้
ครับ
เอ่อเป็นยังไงบ้างฮะกลุ่มนี้ตั้งหลักตั้งฐานได้ยังฮะ
ครับ เนี่ย จะเห็นว่าวันนี้นะครับการ ดึงพยันกลับยังไม่แรงมากนักก็สะท้อนว่าตลาดเองเนี่ย ก็อาจจะผ่อนคลายไปหน่อยนึงในเรื่องตัว กลุ่มแบงก์เนื่องจากตัวโครงสร้าง เอ็น พี แอล รวมนะครับมันทั้งอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ได้แย่นะต้องพูดภาพนั้นนะครับมันดูเหมือนแย่เฉพาะตัวนะครับแต่ว่าถ้าดูติดล้อเนี่ยเขากลับกลับหรือยังก็ยังนะแม้จะเป็นตัวนำแต่ว่าสามสิบบาทต้องกลับก่อน คือต้องเบรกสามสิบบาทได้ครับภาพของการ เอ่อทำ higher low นะครับถึงจะเป็นโมเมนตัมที่ดีแล้วก็เดี๋ยวก็ลุ้นกัน เอ่อ higher high ต่อไปก็คือการยกจุดสูงขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ยังต้องเบรกสามสิบขึ้นมาให้ได้ก่อนนะครับสำหรับตัวติดล้อเอ่อแล้วก็ที่ผมพอยไปว่าวงจรดอกเบี้ยขาขึ้นของเราเองเนี่ย
เออ
อาจจะจบนะอาจจะจบในการประชุมรอบเนี้ยนะครับเราผมคิดว่า pressure ของตัวเงินเฟ้อของเราจะไม่เยอะนะครับจะไม่เยอะมาก ก็จะเป็นภาพที่นโยบายการเงินเราอาจจะเป็นระดับที่เหมาะสมก็คือดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็ภาวะที่ทางรัฐประเมินก็คือเศรษฐกิจไทยเนี่ยอาจจะเป็นภาวะ Goldilocks อยู่ในจุดที่เศรษฐกิจเติบโตดีกำลังเร่งตัวนะครับ ดอกเบี้ยนโยบายไม่ได้สูงเงินเฟ้อไม่ได้สูงอยู่ในระดับที่ กระตุ้นนะครับการลงทุนกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจแล้วก็เอื้อต่อการลงทุนนะครับก็กำลังจะเป็นภาพนั้นก็เดี๋ยวลองตามดูนะครับ ซึ่งเราก็ต้องตามรายละเอียดของตัวแปรที่จะสนับสนุน ภาพของเศรษฐกิจนะครับ ตอนนี้กระแสมันก็คือเรื่องตัวการเปิดรับนักท่องเที่ยวใช่ไหมนะครับเป็นวันพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวตามดูในเรื่องตัว
ค่ะ
ปริมาณ นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ใช้ ท่าอากาศยานนะครับก็จะเป็น leading indicator ที่พรุ่งนี้ต้องตามดูกันครับผม
อ่าใช่ใช่ใช่ สนามบินอ่าก็ได้อ่ะ
ครับผม เดี๋ยวมาดูตัว
ส่วนหุ้น
ซี เอช ไหมอ่ะหุ้นตัวไหนพี่
อ่ะเชิญเชิญค่ะ เอสห้าสิบซีรีส์ เอส เชิญค่ะปตทค่ะที่คุณเอสพูดถึงท้ายว่าเป็นปตทปตท จี ซี ใช่ไหมฮะเมื่อสักครู่
ครับปตทเนี่ยนะครับ
แอนไทคอร์บอเนต
คือเวลาตลาดเองจะขึ้นได้ปตทต้องมา
อืม
ต้องมาช่วยอ่ะ เพราะคุณคือ
อืม
top three ต้องมาช่วยใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ราคาน้ำมันมันมันไม่ได้ต่ำพี่มอน
<laughs>
ราคามันอยู่ในโซนที่ค่อนข้างค่อนข้างสูงนะครับปตทก็จะมีแนวต้านสามสิบสี่แหละ
อืม
ผ่านได้ก็ดูสามสิบห้านะครับส่วนตัวที่ผม
อืม
mention คือ จี ซี ใช่ไหมตัวหลักเออ
ใช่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 
ก็เป็นธีม anti commodity จี ซี เนี่ยตั้งแต่คุยพี่ม่อนก็เห็นว่า ขึ้นมาเรื่อยๆเคยคุยพี่ม่อนไว้ว่าทำไมเราไม่เลือกเป็น top pick ปีนะครับเพราะว่า
อืม ใช่ใช่ใช่
เราไม่รู้ไงว่าจีนจะเปิดประเทศเมื่อไหร่ เราไม่รู้
อืม
เออแต่เรารู้ว่าเราคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเออเราคาดการณ์ว่าจะเป็นสิ้นเดือนมีนาคม
เดาไปก่อน <laughs> ว่าบินต้องเปิด
แล้วก็เราก็ให้ภาพว่า upside อาจจะเป็นช่วงมกราก็ได้นะครับ แล้วพอมาเร็วเองเนี่ย theme play ก็เปลี่ยนนะครับ
อืม
เพราะว่าเอ่อพวก olefin เนี่ยนะครับในแง่ตัวความต้องการใช้เนี่ยก็ไปกับสินค้าอุปโภคบริโภค เพราะฉะนั้นกำลังซื้อของเอเชียที่มาจากจีนที่มันเร่งขึ้นก็มันทำให้เกิดความคาดหวังนะว่าโอ้ปีที่แล้วเป็นปีที่แย่มากของ
ค่ะ
จี ซี
อืม
ต้นทุนก็โอ้โหสูงระเบิดระเบ้อวิ่งตามเนฟเนฟท่าเนี่ยวิ่งตามน้ำมันนะครับขณะที่ตัวราคา Product พวก olefin โดยรวมไม่ขึ้น เศรษฐกิจแย่จีนแย่ตอนนี้จีนเหมือนกำลังจะ
อืม
recovery ขึ้นมานะครับก็ก็เลยเป็นภาพที่
ค่ะ
จี ซี เองเนี่ย เล่นแบบ bottom out คืองบ คิว สี่ ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวจะประกาศกันเนี่ยไม่ค่อยดีนะเออไม่ค่อยดีแต่ว่าตลาดเองเนี่ยเริ่มเริ่มมองว่าเฮ้ยมันเป็นหุ้น
แย่ อืม
turnaround เป็นหุ้นที่มันจะ pick
อ๋
pick up ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นรอบของเขานะครับผม
อ
ก็แนวต้านก็
ค่ะ สุด
ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า แหละนะครับถ้าเบรกได้ก็มองแถวห้าสิบห้าบาทก่อนแฟร์เราอยู่ที่หกสิบแปดบาทนะอันนี้ต้องบอกว่าเรา
อืม
ค่อนข้างชอบนะครับก็สามารถสะสมค่อยๆดูหรือว่า เอ่อใครอาจจะลองงบนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็ได้นะพอที่ทำได้ครับผมโดยภาพรวมคิดว่าเขาคง เอ่อไม่น่าจะย่อต่ำกว่า สี่สิบเก้าจุดสองห้า กับ สี่สิบแปด บาทตรงนั้นนะครับ
อืม
ครับผม
ใช่ที
ครับ
ซี ก็รอพบเกิดขึ้นนั่นเองนะฮะ
ครับพี่
ในส่วนของหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เค ซี อี Delta Hana อ่าสามตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้เดลต้านี่ ก็โดดเด่นนะครับเดลต้า perform มากนะครับ ก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆเนาะนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวรอลุ้น earning กันนะครับ ก็พูดเหมือนเดิมว่า เดลต้าเนี่ยในแง่โครงสร้าง part หนึ่งก็คือเรารู้อยู่แล้วว่า ขาของตัวชิ้นส่วน auto ที่ไป อี วี car นะครับเซมิคอนดักเตอร์ที่ไป อี วี car เนี่ยเป็น segment ที่โอเคที่ดีเดลต้าก็ได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับอีก part หนึ่งก็เป็นพวกเอ่อ high margin จากพวก data center พวก cloud computing เนี่ยเดลต้าก็มี segment ตรงนี้ ก็ซึ่งเป็น segment ที่ยังคงเติบโตต่อเนื่องนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับหุ้นก็มีความคาดหวังบวกนะครับ ภาพของต้นทุนที่ลงบางส่วนอาจจะชดเชย เอฟ เอ็กซ์ ได้นะครับ แล้วก็ในแง่ volume เนี่ยโตก็ก็ sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆนะนะครับสำหรับตัว Delta ส่วน เค ซี อี กับ HANA เนี่ยอาจจะต้องลุ้นกันนิดนึงว่า ภาพของตัว Industry จริงนะครับ มันจะ ฟื้นนะครับ ชัดๆแล้วหรือยังนะครับเอ่อผมเชื่อว่านักลงทุนที่เข้ามาลงทุนกันตอนนี้ก็คือเล่นแบบว่ามันน่าจะ bottom out นะครับ แต่ว่าจุดของการ bottom out เนี่ยนะครับ มันจะเป็น คิว สี่ จริงไหมหรืออาจจะเป็น คิว หนึ่ง อันนี้ยังเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าตอบยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าตาม wave cycle เดิมก็ ภาพของตัวการระบาย inventory เองเนี่ย เอ่อของพวก ขา semiconductor ที่เป็นพวกสมาร์ทโฟนแล้วกันนะครับ หรือพวกอุปกรณ์ work from home หรือว่าแม้แต่ตัว memory sector เองเนี่ยจุดที่มันต่ำสุดเองเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงไตรมาสสองอะพี่มอน อันนี้คือภาพเดิมนะ เออเพราะว่า
ค่ะ
เอ่อเศรษฐกิจโดยรวมก็เราก็ไม่ได้คาดว่าจีนจะ reopening เร็ว แต่พอจีน reopening เร็วเนี่ยก็ต้องมานั่งดูเหมือนกันว่ามันจะทำให้ตัว cycle ของตัว เซมิคอนดักเตอร์มันฟื้นเร็วไหม การระบายสต็อกทำได้เร็วขึ้นไหม ก็ตามดูเอ่อผมต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าคุณมองไปทั้งปี ผมคิดว่าคุณซื้อ เค ซี HANA level เนี่ยผมคิดว่าคุณจะได้ return เป็นบวก ถ้าถือทั้งปีครับผมพูดภาพนี้นะ <laughs> แต่ว่าไอ้เรื่องจังหวะเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณจะเจอ earning คิว สี่ ที่ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ outlook คิว หนึ่ง ที่ไม่ดีหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะต้องบอกแบบนี้แล้วกันนะครับ
อ่ะได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ตามคุณเอสต่ออยู่แล้ว แต่ละสัปดาห์เนาะก็ติดตามกันไป ส่วน เอส ห้าสิบ ซีรีส์ เอส ยี่สิบสาม เบรกพันสามจุดละ เป็นยังไงต่อตัวนี้ เบรกละ
ก็ถือต่อได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนิดนึงนะครับ แต่อยู่ที่พันห้านะครับ ก็ถ้าผ่านพันเจ็ดก็
อืม
ไปที่พันสิบนะครับ แล้วก็บริเวณพันสิบเจ็ดนะครับ เป้าหมายหลักอยู่ที่พันยี่สิบนะครับ อืมซึ่งผมว่าถ้าพันยี่สิบก็คงจังหวะที่ทะลุพันเจ็ดร้อยพอดี
อืม
ครับผม อืม
โอ้ก็เป็นตาม step นะ
ครับผมครับ
ในเรื่องราวของขยับของ เอส ห้าสิบ ซีรีส์ S ที่คุณนะพูดเมื่อเช้าบอกว่าห้ามหลุด เก้าเก้าเจ็ด ถูกไหมฮะ แล้วก็แต่ก็มองว่าเป็นจังหวะ
ครับผม เบรกพันสามอืม
long แต่ถ้าหลุดก็ stop loss แต่ถ้าไม่หลุดถ้า break พันสามก็ตามต่อไป
ถูกครับ ครับผมครับ
ในช่วงเช้าก็ตามที่คุณกรภัทรพูดถึงเลยนะ ในส่วนของฟีเจอร์ อ่า สรุปทองคำค่ะ เชิญค่ะ
ทองคำจริง เริ่มแผ่วลงมาบ้างนะครับ เริ่มแผ่วลงมาบ้างนะครับ ผมยังให้ภาพเดิมนะครับ
อืม
ภาพเดิมนะครับว่า ถ้าหลุดสักหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดก็ ก็ดูนิดนึงนะครับ ว่าจะล็อกกำไรกันไหมนะครับผม
ค่ะ
ก็ จริงไม่ควรหลุดนะ ให้สองให้สองแนวแล้วกันนะหนึ่งเก้าหนึ่งสองกับพันเก้านะครับ
อืม อืม
ไม่ควรหลุดครับผม
อื
ครับ
มจ้ะอ่ะ
ครับ
ได้ค่ะคุณกรภัทรขอบคุณมากเลยค่ะ
ยินดีครับพี่ สวัสดีครับผม
ค่ะก็ติดตามกับคุณกรภัทรตั้งแต่ช่วงเช้านะฮะนักลงทุนน่าจะได้วิวในเรื่องราวของภาพตลาดทั้งสัปดาห์ด้วยนะฮะแล้วก็ภาพวันนี้ก็โชคดีตามเป้าที่คุณกรภัทรได้มีการพูดถึงไม่ว่าจะเป็นฟิวเจอร์แล้วก็ในส่วนของทางด้านหุ้นก็ติดตามไป เอส ซี จี พี ก็เป็นหุ้นเดือนนะที่คุณกรภัทรเองก็คาดหวังพอสมควรในเรื่องการขยับของเขานะคะ